ต้นแพงที่สุดที่ผมมีครับนี่ครับคือนี่ครับ กล้วยแดงอินโดนี่ครับ ผมซื้อมาราคาถูกนะครับไม่ได้ซื้อมาแพงนะ กราบสวัสดีนะครับคลิปนี้มากิน ยำ กุ้งสดนะครับ ยำมะม่วงกุ้งสดครับ มาครับ นี่ กุ้งสดสด นี่ยำใส่มะม่วงใส่แครอทครับ แซ่บ กุ้งมันตัวใหญ่เลยติดคอ ครับ แซ่บครับ ส้ม พามานั่งเบิ่งอีกมุมหนึ่ง อ่างต้นไม้อ่างต้นไม้ อาจสิมืดแน่นะมุมนี้ แดงอินโด กล้วยแดงอินโด เห็นบ่เด้อ อันนี้ก็ ของแพงครับนี่ หูช้างด่างเหลือง หูช้างด่างเหลือง มีอีกต้นหนึ่ง ถือว่าแพงนักแพงหนา สมัยก่อน3 เดือนที่แล้ว แต่ว่าซุมื้อนี้บ่แพงแล้วนะครับ นี่ครับ อยู่นี่ต้นนี้ เห็นบ่ดู เดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวพาเบิ่งอีกทีหนึ่ง มันชื่อต้นหน้ากากฟาโรห์ ถ้าผู้ใดเล่นต้นไม้สิรู้นะว่ามันแพงขนาดใดหน้ากากฟาโรห์นะ ถ้าย้อนไป3 เดือนที่แล้วว่า แต่ว่าซุมื้อนี้บ่ส่ำใดดอกพอซื้อได้ เดี๋ยวถ่ายคลิปจั่งพาเบิ่งชัดๆทีหนึ่ง อาจสิมืดแหน่มากินมุมนี้ครับ แต่อยากโชว์ต้นไม้ <laughs> โชว์ไก่ไปหลายรอบแล้ว คลิปนี้โชว์ต้นไม้แหน่ กุ้งสดๆเนื้อหวานดีขนาด ลืมช้อนเด้อบัดนี้ ลืมช้อนมาซดข้าวโพด ถ้าใส่แต่ม่วงอย่างเดียวบ่ไหวนะ เปรี้ยวส้ม ก็เลยใส่แครอทพร้อม เมื่อคืนนี่กว่าสิได้นอน ข้างบ้าน แบบว่าเพิ่น รับจ้างเครื่องเสียงอะนะมีเครื่องเสียงรับจ้างนะ กินเหล้าร้องเพลงกันฮอดตี 2โอ้ย บ่สงสารข้างบ้านเลย <coughs> ถ้าว่าเป็นเครื่องเสียงคาราโอเกะธรรมดาก็บ่ว่าดอกแต่นี่มันเป็นเครื่องเสียงอันใหญ่เลยไงสำหรับรับจ้าง งานแต่งงานบวชงานหยังของเขาแหละ นี่ร้องคาราโอเกะกันกลางคืนบัดนี้โอ้ เดี๋ยวถ้ามีคืนต่อไป ต้องแจ้งความแน่นอน เพราะว่ามันก็เป็นความผิดพร้อมนะครับเป็นเสียงรบกวนคนอื่นมันก็มีเวลากำหนดมันอยู่ อันนี้เราเป็นเห็นว่าเพื่อนบ้านก็บ่ได้ว่าหยัง แต่ว่าก็อย่ามันดังเกินหลายอย่ามันเลยเวลาแค่นั้นน่ะ แต่ว่าเมื่อคืนตี 2โอ้ บางทีเราต้องเฮ็ดหยังก็ต้อง เกรงใจสังคมรอบข้างนำพร้อมนะครับ เกรงใจเพื่อนบ้าน กินบ่เบิดดอกครับ เอาแค่อิ่มก็พอเนาะ เดี๋ยวจั่งกินใหม่ ไปท้ายคลิปเดี๋ยวพาเบิ่งต้นไม้ครับว่ามีต้นอย่างเนี้ยไปเบิ่งกันครับ นี่ครับต้นไม้ผมก็มีประมาณนี้นะครับนะ มาเบิ่งครับ มาต้นที่ผมมักที่สุดเลยครับต้นที่ฮักที่สุด คือต้นนี้ครับ หูช้างด่างเหลือง ต้นไม้พวกนี้ถ้าย้อนไปเมื่อ3 เดือนที่แล้วนะครับ มีราคาขนาดเลยครับนะ บางต้นครับแต่หลักหมื่นพู้นละ คือจังหูช้างด่างเหลืองนี่กันครับ แพงครับเมื่อก่อนครับ เนี่ย มันด่างเหลืองนะมันก็เลย แพงเลย ต้นต่อไปที่ผมมักครับ เลมอนลาว เลมอนลาว <laughs> เลมอนลามเลมอนลายนะนี่แหละ นี่ครับลายมันจะเป็นที่ครับนี่มันต้นเล็กครับ ถ้าต้นใหญ่มันสิงามกว่านี้นะ นี่ รอมันใหญ่ครับ แต่ต้นที่ผมว่ามันแพงเมื่อ3 เดือนที่แล้วนี่ครับคือหน้ากากฟาโรห์ครับ นี่ครับ หน้ากากฟาโรห์ ถ้าย้อนไปเมื่อ3 เดือนที่แล้วนะโอ้โหต้นขนาดนี้ เป็นหมื่นครับ นะ ต้นแค่นี้เป็นหมื่น แค่ไหลมันซื้อเนี่ยไหลคอไหลที่มัน คอลากมันนะครับ คอละ 3,500 คอลากมันนะครับ เป็นคอเขาตัดเป็นคอเป็นคอคายนะ แล้วต้นมันไม่ต้องคิดว่ามันสิราคาเท่าไหร่เลย แล้วมาอีกต้นหนึ่งครับนี่ บอนกระดาษ บอนกระดาษด่างขาว มันไม่ด่างนี่มันต้องระวังนิดนึงแบบนี้โดนน้ำ โดนบ่โดนแดดช่วงนึงฝนตกอาทิตย์หนึ่ง ไม่ก็เสียเลยครับ บ่โดนแดดเลย มาอีกอันนึงครับ อันนี้ก็แพงคือกันเมื่อก่อน ขึ้นยานไปแล้วก็ว่าขึ้นยานไปแล้วขึ้นยานไปแล้วขึ้นยานใสนี่นางไหมครับ นี่คือนางไหมนะครับ ต้นแพงที่สุดที่ผมมีครับนี่ครับคือนี่ครับ กล้วยแดงอินโดนี่ครับ ผมซื้อมาราคาถูกนะครับไม่ได้ซื้อมาแพงนะ เพราะช่วงนี้มันลดราคาแล้วครับราคามันลงแล้วก็ได้ซื้อมาเก็บไว้ครับ ก็คือว่าแพงแท้ นี่แหละครับกล้วยแดงอินโดครับ ที่เห็นขาวนี่เป็นแป้งนะผมมันเป็นไหลขาวผมเลยโรยแป้ง กันไหลไว้ โอเคนะครับคลิปนี้ต้องจบไปแค่นี้ครับ